ไปข้างล่างเหรอ สวัสดีเพื่อนๆชาวตามประสา Channel ครับ วันนี้เป็น Special อี พี มากเลยครับ ตามประสา Channel อยู่ในช่วงตามประสาพาเที่ยวนะครับ วันนี้อยู่ที่ภูทับเบิกครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นสถานที่ที่ผมอยากจะมามาก วันนี้ได้มาแล้วดีใจมากเลยครับ มาโดยแบบกระทันหันมาก เป็นทริปที่รวดเร็วตัดสินใจภายใน สิบ นาทีแล้วก็มาเลย บรรยากาศดีมากครับ ตอนนี้ทะเลหมอกรอบด้านเลยว้าสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตามประสา Channel ด้วยนะครับ ครับผมตอนนี้ประมาณ สิบโมงนะครับ หมอกกำลังเริ่มทยอยไหลมาฝั่งที่พักของเรานะครับ ชมบรรยากาศ ผมทำภาพให้เร็วหน่อยนะครับ เพื่อจะได้มองเห็นได้ชัดเจน ว่ามีการเคลื่อนตัวของหมอกเมฆยังไง บรรยากาศฟินมากเลยครับ บรรยากาศดีมาก อากาศเย็นมากเลยนะครับ เวลาเมฆหมอกเคลื่อนตัวผ่านทางเรามาวันนี้บรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับ มีฝนตกมานิดหนึ่ง อันนี้อยู่ตรงยืนอยู่บริเวณร้านกาแฟสดไข่กระทะนะครับ พอดีว่าเราได้ที่พักบริเวณนี้พอดี บรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆ แต่เสียใจนิดนึงที่มีฝนตก ถ้าฝนไม่ตกนี้จะสวยมากๆเลย วันนี้คนเยอะมากเลยครับ มันเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วย บรรยากาศดีมาก ข้างล่างที่เรามองเห็นก็คือเป็นทะเลหมอกนะครับ แรกๆพวกผมจองที่พักกับพี่ๆเขาอยู่บนอีกยอดหนึ่งนะครับ ยอดที่เรามองเห็นตรงนู้น ตรงนั้นเลย แต่บังเอิญว่าฝนตกนะครับ เต็นท์กางไม่ได้ เราจองเต็นท์ตรงนั้น เดี๋ยว รอให้ฝนหยุดตกก่อน เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเจดีย์ตรงนี้เห็นแค่ยอดเลย ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมองเห็นไหม นะครับ
ดอกไม้ได้แม่แม่ดอกไม้ดอกไม้
สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ อันนี้ก็เป็นช่วงเวลาตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ประมาณหนึ่งทุ่มเศษๆนะครับ ผมจะพามาดูวิวตอนกลางคืน สวยมาก วันนี้คนเต็มเลยครับ บรรยากาศดีมาก แล้วก็ตอนนี้ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศานะครับ แล้วก็มี ลมเย็น คือบอกตรงๆตอนนี้คือ เย็นมาก เย็นโดยที่ไม่ต้องเปิดแอร์เลย เย็นเหมือนเราเปิดแอร์ที่ห้องเลยครับ บรรยากาศ perfect มากครับพี่ อรุณสวัสดิ์ครับ ตอนนี้เป็นตอนเช้านะครับ ประมาณเจ็ดโมงเช้า ลมแรงมากครับเพื่อนๆ โอ้โห นะครับ ในส่วนของหมอกก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านกาแฟนะ ร้านกาแฟสวยเดี๋ยวผมพาไป ไม่แต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะได้นั่งร้านกาแฟไหม เพราะว่าคนเยอะมาก อันนี้จะเป็นบรรยากาศรอบเช้านะครับ ที่ร้านกาแฟไข่กระทะอยู่ตรงข้ามกันที่ผมพักเลย ผู้คนเยอะมาก บรรยากาศดีมากครับ ถือว่าการมาเที่ยวภูทับเบิกครั้งแรกของผม ในทริปนี้ประสบความสำเร็จนะครับ บรรยากาศดีผู้คนก็ทยอยหลั่งไหลกันลงมา ลมแรงมากเลยครับ ภาพไปแล้วเมื่อกี้ ถือว่าการมาทริปภูทับเบิกรอบนี้ไม่ผิดหวังนะครับ สำหรับหลายๆคนที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เดี๋ยวอยากให้ทำไปที่ไหนต่อยังไงก็ เม้นด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ดูยัง ยังเลยครับ สนับสนุนยินดีนะ ไปไหนอ่ะ หัวฟูเลยอ่ะ ลมพัด อยากนั่ง ก็จะแซว ไป หลังจากที่เรา เดินลงมาชมวิวสวยๆเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้ว อากาศเริ่มเริ่มร้อนแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะ เดินทางต่อกัน
ถ่ายบ้านนะ
อืม
อยากถ่าย ดูมุมกล้อง
อันนี้ผู้บ่าวดอยหรือเปล่า
เอาเอากล้องเข้าไปมันต้องเดินไป
ไม่ต้องเดินนี่ซูมได้กล้องอ่ะ
อิฐบล็อกนะแม่ใครเอามากองไว้ตรงนั้นวะ